สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเรื่องไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้มีอะไรบ้างค่ะ เริ่มต้นใบแรกของเราในวันนี้เลยนะคะไพ่หนึ่งดาบขึ้นมาค่ะ เขากำลังมายืนยันกับคุณว่าอะไรที่คุณกำลังคิดตัดสินใจและลงมือทำไม่ว่าสิ่งนั้นนะคะ จะเป็นเรื่องยากแค่ไหน หรือจะเป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกัน แต่ขอแค่คุณมุ่งมั่นตั้งใจ มีกายและใจที่เป็นหนึ่งเดียวกัน คุณจะประสบความสำเร็จอย่างมั่นคงและอย่างยาวนาน และที่สำคัญโลกบอกว่าเขาพร้อมที่จะสนับสนุนให้คุณไปถึงฝั่งฝันแห่งความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ พลังงานใบถัดมานะคะ8เหรียญค่ะ เขาบอกว่าสิ่งที่คุณคิดและสิ่งที่คุณลงมือทำหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณกำลังมุ่งมั่นตั้งใจในเวลานี้นะ ขอให้มีความสม่ำเสมอ ดูแลมันให้ดีลงมือทำนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ สิ่งนั้นจะนำมาซึ่งผลตอบแทนผลตอบรับให้กับคุณ คุ้มค่าการลงทุน คุ้มค่าความเหนื่อย ในขณะเดียวกันค่ะบอกว่าขอให้คุณน่ะเพ่งตรงหรือว่ามุ่งตรงหรือว่าคิดถึงมันแล้วก็ตั้งใจทำกับมันอย่างดีที่สุดค่ะรับรองเลยว่ามันจะมีความสำเร็จให้คุณอย่างต่อเนื่องเป็นอย่างแน่นอนค่ะ พลังงานใบถัดมานะคะ ราชินีถือถ้วยบอกว่าสิ่งที่คุณกำลังคิด สิ่งที่คุณกำลังจะทำหรือสิ่งที่คุณกำลังจะตัดสินใจในเวลานี้สิ่งสำคัญที่สุดที่เขาต้องการจากคุณเลยก็คือความเอาใจใส่ความดูแลนะคะ หรือว่าสิ่งที่คุณพินิจพิเคราะห์หรือดูแลเขาให้ดีแล้วก็ที่สำคัญอันนี้คือเวลาที่วันนี้คุณจะต้องลุกขึ้นและลงมือทำรวมถึงในวันนี้นะคะ คุณอาจจะมีภาวะของความคิดความวิตกความกังวลภาวะอารมณ์ต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิตของคุณเป็นเรื่องปกติที่คุณต้องพบที่คุณต้องเจอ แต่คุณจะสามารถค่ะที่จะเอาชนะอารมณ์เหล่านั้น แล้วก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกับอารมณ์เหล่านั้นได้เป็นอย่างดี ไม่ขัดกับการที่คุณจะลงมือทำในสิ่งที่เรียกว่าสิ่งที่คุณกำลังจะสร้างความสำเร็จในชีวิตอย่างแน่นอนค่ะ พลังงานใบถัดมานะคะ ขึ้นมาเป็น5ไม้เท้าเขาบอกว่าเป็นการย้ำอย่างหนึ่งนะคะ ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้คุณสามารถที่จะจัดการและแก้ไขในจังหวะชีวิตที่คุณกำลังสร้างมุ่งมั่นและลงมือทำมันจะมีปัญหามีอุปสรรคอยู่ตลอดเวลาค่ะ มีตลอดทางด้วย แต่สิ่งเหล่านั้นนะคะเขาบอกว่าคุณจะสามารถจัดการกับมันได้ เพียงแต่วันนี้ให้คุณเข้าใจและที่สำคัญกลับมาดูภาวะอารมณ์ความคิดและความรู้สึกของตัวคุณเอง และให้มองไปถึงสิ่งที่เรียกว่าเป็นเป้าหมายสำคัญค่ะ อะไรก็แล้วแต่จะลงแบบเขาเรียกนะจะจัดการกับคุณไม่ได้หรือจะเอาคุณล้มลงไม่ได้อย่างแน่นอน ต่อให้วันนี้นะคะ อุปสรรคเหล่านั้นจะเป็นจากคนรอบตัวหรือจะเป็นจากใครก็แล้วแต่รับรองค่ะว่าความมุ่งมั่นและความตั้งใจและความตั้งใจที่ดีของคุณ ตลอดจนการเข้าใจอารมณ์เข้าใจความรู้สึกของคุณนั่นแหละจะเป็นตัวทำให้คุณก้าวข้ามก้าวผ่านและเอาชนะสิ่งเหล่านั้นได้อย่างแน่นอน กระซิบว่าอย่าเสียอารมณ์ในการที่จะรบกับสิ่งที่ไม่มีคุณค่าให้กับชีวิตของคุณนะคะ และพลังงานใบสุดท้ายค่ะ เขาบอกว่า 6 ถ้วยค่ะ แน่นอนค่ะ คุณจะได้รับการตอบรับนะคะ ต้องบอกว่าคุณจะได้รับการตอบรับชนิดที่ว่าเหนือความคาดหมาย และที่สำคัญนะคะ อะไรที่คุณใช้ความเพียรความพยายาม และคุณไม่ย่อท้อสิ่งที่คุณทำมาสม่ำเสมอ สิ่งเหล่านั้นนะคะ จะเกิดดอกออกผลเร็วเกินคาดกว่าที่คุณคิด ถ้าคุณทำอย่างจริงจังตั้งใจ ลงมือทำสม่ำเสมอ และที่สำคัญเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง และรวมถึงไม่เสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์กับชีวิตของตัวคุณเอง รับรองค่ะว่าสิ่งที่คุณจะไม่คาดฝันเลยว่ามันจะเกิดขึ้น มันจะเป็นจริง แล้วมันจะดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจให้กับคนที่ได้เข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ แล้วหวังว่าจะเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับคุณสู้ๆและลุยกันต่อไปค่ะ เจอกันในครั้งหน้าของอิ่มอุ่นพยากรณ์นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานค่ะสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามใหม่นะคะ ติดตามแม่หมอได้อีกช่องทางหนึ่งที่เพจอิ่มอุ่นพยากรณ์ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปสำคัญดีๆแบบนี้ของอิ่มอุ่นพยากรณ์3926 วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ